ที่อยู่บ้านไหน แต่ถ้าอย่างดีพวกไม่ ต้นเขาก็ยอมเสียได้
ต้นนี้เบิ่งยังต้น
ขันว่าพี่นะหลวงพ่อจิต
ครับ
โคกัน มานี่
ครับ เอาเอาลองไว้สิ
ห้องจังสี่เนี่ยมันยาวนี่ คือหันหน้าหาทาง ก็สิพอได้อยู่ พวกแม่ขาวแม่ชี ยามงานปริวาสก็เพิ่นขึ้นนอนศาลาโลด
เท่านั้นวะ
เท่านั้น
ครับ
คือยามยามยามงานปริวาสคือแม่ขาวแม่ชีอยู่ศาลา
อืม
อยู่นำหมู่นี่ก็แล้วแต่ผู้ขึ้นศาลาก็ขึ้นไปเลย พระก็บ่ต้องมายุ่ง อันนี้ยังอยู่คือเก่าทุกอย่างยังอยู่คือเก่า ก็สิเสียกกไม้นี่ล่ะนี่ ต้นนี้ เอาค่ากันบ่
ต้นนี้ท่อน ต้นทอนท่อนแดง
วันนี้จากกกกกกัน กกข้อ กกข้อไปหาต้นนั้นมันสิจักเม็ด กาวของครูว่าค่ำ
กล้าเบิ่ง
จากกกกก กกข้อไปหาต้น
ต้นเปื่อยใหญ่
เอ้ย
ต้นเปื่อยใหญ่น่ะมันสิจักเม็ด เออ
อ่าเก้าเบิ่ง
ผู้เก่ามาตรฐานเลยนะ
เก้ายาวๆ
ใจกันเลยด้วยกันว่า
เอาเวลาเอาเท่ากับเฉือนงาออกมันบ่ เฉือนงาที่มันติดเอ็นมานี้ พยายามตรงที่สุด
พอต้นไม้เรียวออกในเด้อ <coughs> พอ เท่าไหร่ล่ะ
ใช่เปล่า ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเมตร
ยี่สิบเอ็ดก็เฮ็ดได้สิบหกกัน สิบหกเมตร
กลมกว้างสิบหก ตีออกไปทางข้างมี ฟุตบาทมีหยังแหน่ก็ ยี่สิบพอดีอาจารย์
อืมคือคือ
ได้อยู่
พูดบาทนั่นบ่ว่าแต่เขาบอกได้เสาอะนะ
ครับ อืมยี่สิบพอดี
ถ้าถ้ามันสิเป็นไปได้ หลังคานี่เกือบส้นได้ให้ให้มันห่างกว่าไม้จักเมตรหนึ่งจังซี้
อืม
ส่วนซ่านน่ะเราเราเทไปโลด แต่ว่าทางนี้มันก็ทางนี้มันไปได้อยู่แล้ว แต่มันนี่ก็เอาลงรถออกก็ไปพุ่น
อืม
แต่ว่าให้มันสุดส่ำนี้ล่ะแม่ขาวแม่ชีให้อยู่นี่ได้ อย่าอย่าให้ไปฮอดพวกนั้นนะบ่ให้เป็นฟุตบาท ทางนี้สิงามกว่าดอกพ่อ
อืม
ทางนี้งามกว่าหมู่นั้นเอาไว้เป็นหม้องเลี้ยงแขกเลี้ยงคนเป็นโรงอาหารก็ได้ ก็ก็งดงาม อันนี้งดงามกว่า คันไปหั้นมันสิต้องม้างนั่น
มากคนนี้ครับแต่ยังคือ
อืม อันนี้ก็ตัวนี้เอาออกก็ได้ ศาลา อืมเอาเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกเอาดินขึ้นมาใส่นี่ ลากดินขึ้นมาใส่นี่ก็ปลูกกกไม้แทนซะจั่งซี้นะ มันสิเฮ็ดหอระฆังบ่จำเป็นดอก มันหมดยุคแล้ว
อืม
เอาเอาแม่นบ่ผู้สิ
ครับ
เอาดินหั่นมาใส่นี่
ครับ
ต้นนั้นก็ปลูกกกไม้ลงไปปลูกกกไม้แทน มันก็จั่งบ่หลายผู้กวาดมันเมื่อย มันพังแล้วก็แล้วไป แม่นบ่ทำ เอานี่ละ งามนะครับงาม
วันนี้ ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ใหญ่ท่าน
มีหน่วยงานบ่รับก็เจอ
หลวงพ่อพระครูจารุธรรมพิมล
สิบแปดครับ
พระอาจารย์ราวีจารุธรรมโม เจ้าวัดป่ากุดลมได้มาชี้จุด ในการที่จะสร้าง ศาลาหลังใหญ่ ที่วัดป่าศรีอรุณ ซึ่งวันนี้พระอาจารย์ก็ได้ มาดูพื้นที่มา
รอบใน
ออกแบบมาวางแผน ใน
นี่นั่นมันลกไปได้
จุดๆที่เราจะก่อสร้างศาลาการประเรียน
ลกไปน้ำได้
ซึ่งพระอาจารย์ก็ ภาวนาไว้ที่ หนึ่งแสนบาท
บ่มีบ่มีเบี้ยหลาย
ซึ่ง ใน
นี่น้อยๆนี่เนาะ
โครงการอยู่ที่
ลกก็บอกเด้อ
ห้าล้านบาท
มื้อวันที่สิบหกนั่นลกตอนแลง เอาไปปลูก
สิรินธร สิรินธร สิรินธร
นี่ยัง
ไอ้สีหาเหตุบ่สิไป ต้นค่า
อ๋อ
ต้นย่างเอาต้นย่าง
เอาเอาเอา
ต้นย่างอยู่บ้านไร
เอาเอาเอา